ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www.mokose.com
www.mokose.com
โทร 0846132424
โอเคเนาะไป อายาย่าล่าสุดเห็นมีข่าวว่าเราจะฟ้องข่าวที่มีข่าวว่าเรานอนกับพี่ณเดชน์ที่ญี่ปุ่นเนาะ
ฟ้อง
แบบเหมือนทำให้เราเสีย
โอ้ย หนูว่า หนูไม่ฟ้องค่ะ ก็ มันก็อาจจะเป็นข่าวที่แบบค่อนข้างแบบ น่าเกลียดนิดนึง แต่ การที่เราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้อง ยอมรับให้ได้ว่ามันจะต้องมีข่าวเสียหายไปเรื่อยๆ แต่ถ้าหนูรู้ว่าอะไรเกิดขึ้นถ้าพี่ณเดชน์รู้ว่าอะไรคืออะไร คือมันไม่มีอะไรอะค่ะ มันก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องฟ้องค่ะ
ข่าวนี้ค่อนข้างแรงทำให้เราเสียหายเหมือนกันเราเป็นผู้หญิงมีผลกระทบอะไรกับเราบ้างไหม
คือหนูอะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริง ก็หนูไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบซีเรียสขนาดนั้นค่ะ
เขาไม่เข้าใจใช่ไหมคะ
แม่ไม่ชอบค่ะแม่คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบ
เสียหาย
เขาไม่ควรเอาอะไรแบบนี้มาพูดกัน เพราะว่ามันไม่มีความเป็นจริงเลย
แม่ก็ไม่ได้ให้ฟ้องหรืออะไรใช่ไหมแม่
แม่ไม่ มันก็ต้องทำใจแหละค่ะว่ายังไงก็ต้องมีสักวันหนึ่งที่แบบโดนข่าวแรงๆหรือว่าโดนข่าวที่แบบอาจจะไม่พอใจในคนไทยแบบนี้ค่ะ แต่ ไม่ถึงกับฟ้องอะค่ะ
ข่าวนี้แรงสุดไหมคะที่เคยเจอ
ค่ะ น่าจะใช่น่าจะ แต่หนูไม่ได้คิดอะไรไงคะหนูไม่ได้ซีเรียสมากขนาดนั้น
พอมีข่าวแบบนี้ทำให้เรามีความระมัดระวังตัวมากขึ้นไหม เวลาการที่ไปไหนกับพี่เขาเลย
หนูก็ไม่ได้ไปไหนกับพี่เขาอยู่แล้วนอกจากแบบถ้าไปทำงานหรือว่าไปกับเพื่อนๆกลุ่มใหญ่ๆซึ่ง แบบอยู่ตรงนี้มันก็ต้องระวังตัวอยู่แล้วค่ะแต่ยังไงรับประกันได้ว่ามันไม่มีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น
อยากจะบอกอะไรคนที่แบบเขาแบบกุเรื่องหรือปล่อยเรื่องนี้ไหมคะญาญ่า
หนูว่าน่าจะเป็นแบบ พี่อาจจะตาเบลอหรือว่า <laughs> เข้าใจผิดมากกว่าค่ะก็ทุกคนก็อยู่ที่เดียวกันหมดอย่างที่เคยบอกอะค่ะมันก็เป็นโรงแรมเล็ก
ไม่ฟ้องแล้วแอบโกรธไหมคะ
คือตอนแรกๆอะหนูก็ไม่ได้โกรธนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มแบบ ไม่ มันไม่มีอะไรจริงๆค่ะ คือมันไม่มีทางที่มันจะเกิดขึ้นไม่ค่ะไม่
เรียกว่าเขาไม่ติดใจ
ไม่
แฟนคลับหลายคนว่าไงบ้างคะให้กำลังใจ
แฟนคลับเขาก็ไม่ได้คอมเมนต์อะไรกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้อาจจะเป็นเพราะมันเป็นค่อนข้างเรื่องที่sensitive นิดนึงค่ะ แต่ ส่วนตัวแล้วทั้งหนูกับพี่ณเดชน์ก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ เพราะว่ามัน ไม่จริง
เราก็ชิลเนาะกับข่าว
ตอนนี้ไม่ชิลแล้วอ่ะ <laughs> แต่ก็ ก็ไม่ได้เอาไปแบบใส่ใจเยอะขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบความเป็นจริงเลย
ญาญ่ามีอะไรอยากจะฝากบอกถึงคนที่ไม่หวังดีกับเราไหม
หนูไม่มีอะไรจะพูดค่ะ เพราะว่าหนูเข้าใจว่ามันต้องมีคนที่ชอบเรา แล้วก็คนที่ไม่ชอบเราค่ะ
ล่าสุดถามถึงไมค์บ้างล่าสุดที่มีข่าวเขาออกมาแก้ข่าวให้เราแทนเราเรื่อง
เหมือนออกมาปกป้อง
แฟนคลับว่าเราล่าสุดลงรูปเพิ่มอีกแล้วที่บอกคนหรือจุดๆๆๆเหมือนแบบคนหรือนางฟ้าประมาณนี้เหมือนเดินหน้าจีบเรา
คือตอนที่เราถ่ายรูปกันนะคะหนูแบบว่าเอ้ยแป๊บนึงนะพี่ไมค์ย่าต้องทำหน้าแบบเรียบร้อยก่อน
รูปล่าสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยพยายามแบบ เอาไปมาหนูจะขำเขาก็เลยแบบมองแบบ ก็อาจจะแบบไปบรรยายภาพ
ได้เห็นใช่ไหมคะที่เขาลงล่าสุด
เห็นค่ะเพราะหนูแบบทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าทำหน้าเป็นนางฟ้าที่เขาถ่าย
แล้วพี่เขามีท่าทีจีบเราบ้างไหม
ไม่มีนะคะ คือรู้จักกันค่อนข้างนานแล้วตั้งแต่แบบพี่เขาเข้าเรียนเขาก็ไม่ได้จีบ
หรือว่าเขาจีบแบบเนียนๆหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ถือว่าสนิทกันไหมคะกับพี่ไมค์
ก็สนิทนะคะ เพราะว่าแบบตอนที่ไปเรียนเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบ เข้าใจว่าเราแบบบางทีเราก็เหนื่อยแบบไม่อยากคุยกับใครบ้างอะไรบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นแบบคนในวงการ
FC NY หลายคนก็เหมือนจะแอบ anti พี่ไมค์นิดๆ
โอ้ยอย่าไป
ห่วงเรา
โอ้ยอย่าไป anti เขาเลยค่ะเขาก็แค่ทำหน้าที่ของเขาในการเป็นนักแสดง
ถ้าสมมติเขาจีบเขามีหวังไหมคะ
หนูว่าเขาไม่จีบอะค่ะ แล้วก็ มัน หนูว่าเราตั้งใจเรียนกันดีกว่า
เนาะไม่มีหวังเนาะ
ตอนนี้ญาญ่าเจอใครมากที่สุดคะถ้าเป็นแบบเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างนี้
จะบ่อยที่สุด
โอ้ พี่ณเดชน์นี่ถือว่าเจอบ่อยไหมคะ
พี่ปอมั้งคะ
ถ่ายละครเนาะ
ถ่ายละคร
เอาเป็นว่าไมค์นี่หมดสิทธิ์คิดว่าจะมาเป็นแฟนเลยเนาะ
โอ้ยหนูว่าพี่เขาก็ไม่คิดจะจีบหนูด้วยละค่ะคือเขาบอกว่าย่า you แบบ so แบบผู้ชาย you so ติงตองอะไรแบบนี้
สุดท้อง อ่ะจบมีประเด็นหนึ่งได้ข่าวว่าณเดชน์มีอินสตาแกรมแต่ว่าไม่ใช้ชื่อตัวเองแล้วก็เหมือนแอบคุยกับเราเหมือนแฟนคลับไปเห็นพอรู้พอแฟนคลับรู้เขาก็เลยเปลี่ยนลบไป เหมือนแบบมีไอจีขึ้นมาแบบเงียบๆมาโดยที่ไม่บอกใคร เออ
อันนี้เราไปถามพี่ณเดชน์ดีกว่าค่ะ
เออ
แต่ส่วนตัวค่ะ ถ้าหนูต้องแบบไปอ่านคอมเมนต์ทุกอันหนูอ่านไม่ทัน
ไม่ว่า คือเราว่าเราก็รู้ว่าเออพี่ณเดชน์
หลายคนค่ะที่เล่นเป็นพี่ณเดชน์
แต่ส่วนตัวเขาอะค่ะเขาเล่นไหมคะ
ต้องไปถาม
แต่เขาเคยมาบอกอะไรเราไหม เขาเคยมาบอกไหมว่าเขาเล่น
เออเหมือนแบบใช้ชื่อคนอื่นแล้วก็เหมือน
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว